สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาส่องดูเด็กๆอีกเช่นเคยนะคะ เด็กๆต้องชอบให้ส่องทุกวันค่ะ ถึงจะมีหลอดออกมาใหม่ค่ะ ถ้าไม่ส่องเขาจะไม่ยอมออกหลอดให้ชมค่ะ ต้องมาดูเขา มายกยอเขาทุกวันเลย เขาถึงจะมีหลอดเพิ่มขึ้นมานะคะ ดูตัวอย่างต้นนี้นะคะ เมื่อวานก็ยังไม่มีหลอดเลยนะคะ วันนี้พอยกเขาขึ้นมาโชว์หน่อยเขาถึงจะออกหลอดมาให้เห็นนะคะ นี่หลอดเล็กๆมาแล้วค่ะ โอ้ต้องให้ชื่นชมทุกวันเขาถึงจะมีหลอดค่ะ นี่สองฝั่งโขงค่ะ ถ้าไม่มาชื่นชมเขานะเขาไม่มีหลอดให้นะคะ อย่างต้นนี้ ศรีปราชญ์ค่ะ ก็ใบเขาทรงสวยนะคะ แต่เจ้าของชอบทรงใบเขาค่ะ ดูที่ทรงใบสวยยาวใบเรียวยาว ดูแต่สองใบนี้มาอยู่ซ้อนกันได้ หลบกันอยู่นั่นแหละ ดูสิไม่ออกไปไหนดู มองไม่เห็นเลยทำไมต้องมาหลบหลบอยู่ด้วยกัน ซ้อนกันสนิทเลยดูอ่ะสองใบนี้โอ้ยหนอโอ้ยพี่รำไพเขานี่ ต้องชมเขาบ่อยๆค่ะ ถ้าไม่ชมเขาไม่ยอมออกหลอดมาให้เห็นค่ะ อย่างต้นนี้นะคะใบล่าสุดเพิ่งออกมาไม่กี่วันแล้วค่ะ นี่ถ้าชมบ่อยๆเขาก็จะมีหลอดใหม่ออกมา เล็กๆเห็นแล้วค่ะ ใบหลอดใหม่เล็กๆออกมาก็ เห็นไหมคะท้าวรำไพค่ะกำลังจะมีหลอดเล็กๆแล้ว เขาชอบยอมั้งต้นไม้ก็ได้ ต้องมาชม ต้องมาชม ต้องมายอ ทุกวันทุกวัน นี่เศรษฐีพันล้านก็หลอดใหม่ก็มีสีขาวๆด่างๆเหลืองๆแล้วนะคะ ต้องมาชมทุกวัน มายอทุกวันเขาถึงจะโตค่ะอุ้ยถ้าไม่ยอมไม่ชื่นชมก็ไม่ยอมโตให้นะคะ ดูอย่างต้นนี้คือกัน อยู่นานนานแล้ว พอยกมาชมหน่อยก็มีใบใหม่ขึ้นมาคือใบนี้ ออกมาได้สักอาทิตย์หนึ่งแล้วค่ะ พอชมบ่อยๆปุ๊บเริ่มมีหลอดขึ้นมาใหม่อีกเช่นกันค่ะ มิ่งมงคลค่ะ เลี้ยงยากมากเลย กว่าจะได้หลอดมา ไม่สนใจก็ไม่งอกคือกัน พอสนใจหน่อยก็ถึงจะมีหลอดมาให้ใหม่ค่ะ โอ้ยต้นไม้ก็ชอบยออยู่เนาะ วันๆก็ไม่ชนะมายอดอกแต่ละวัน องค์หญิงทอฝันนะคะไม่มีป้ายเลย ออกใบใหม่มาใบแล้วใบเล่าค่ะ ไม่มีป้ายเลยนะคะองค์หญิงทอฝัน สาซื้อต้นใหญ่แล้วนะเนี่ย ศรีเบญจรงค์ค่ะยังไม่มีหลอดคือกันนะคะ นี่โชว์คนนี้ดีกว่า นี่ เล็กๆนี้ก็มีหลอดขึ้นมาใหม่แล้วนะคะ เพชรจรัสแสงค่ะ เล็กๆก็สวยได้ค่ะเพชรจรัสแสงนะคะ มีหลอดใหม่แล้วค่ะเพชรจรัสแสงเนาะ โอ้ยต้องยอทุกวัน ชนะยอดอก องค์หญิงเตือนตาเตือนใจนะคะสีแดงกระดูกเขียว มองไปก็คล้ายๆสีเดียวกันกับ อะไรนะมิ่งมงคลจีนค่ะ กระดูกเขียวคือกันสีแดงเช่นเดียวกัน ทำไมคล้ายกันได้อย่างนี้เหรอเนี่ย ก้านดำคือกันค่ะ ฝนก็จะตก ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและให้กำลังใจนะคะสวัสดีค่ะ